วันนี้ทางเราจะพามารู้จักกับรูปแบบใหม่ของ Jurassic Park ที่มีความก้าวหน้าและทันสมัยมากขึ้น เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิก และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Jurassic World Jurassic World เป็นภาพยนตร์แนว Science Fiction Action Adventure ที่ออกฉายในปี สองพันสิบห้า และเป็นภาคที่ สี่ ของแฟรนไชส์ และยังเป็นภาคต่อของ Jurassic Park ภาคที่ สาม กำกับโดย โคลิน เทรเวอโร บทภาพยนตร์เขียนร่วมกับ ดีเล็ก คอนเนอรี ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดย คริส แพท ไบรซ์ ดัลลัส ฮาวาร์ด และ บีดี วอง Jurassic World เป็นสวนสนุกที่เปิดให้บริการเต็มรูปแบบบนเกาะอิสลานูบาโดยเปิดให้บริการในปี สองพันห้า ที่มีจุดขายหลักคือไดโนเสาร์ที่มีชีวิตจากผลงานของดอกเตอร์เฮนรี่วู Jurassic World ได้รับแรงบันดาลใจและสร้างขึ้นทับ Jurassic Park ดั้งเดิม โดยมีองค์ประกอบของการอนุรักษ์ทางธรรมชาติ สวนสัตว์ และสวนสนุกที่คล้ายกับสวนสนุกอื่นๆที่มีชื่อเสียง สถานที่ดังกล่าวยังมีรีสอร์ทสุดหรู พร้อมโรงแรม ร้านอาหาร สถานบันเทิงยามค่ำคืน และสนามกอล์ฟในปี สองพันสิบห้า สวนสนุกแห่งนี้รองรับนักท่องเที่ยวมากกว่า สองหมื่น คนต่อวัน เรามาดูในส่วนที่มาของชื่อกันครับ ไซมอน มัสลานี ซี อี โอ ของ มัสลานี โกลบอล ตัวของเขานั้นเป็นผู้ตัดสินใจตั้งชื่อสวนสนุกแห่งนี้ ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไซมอนเคยคิดจะใช้ชื่อ Jurassic Park อีกครั้ง แต่ในปีนั้นเองตัวของเขาก็ได้เปลี่ยนใจ และตัดสินใจเปลี่ยนชื่อสถานที่แห่งนี้ โดยใช้ชื่อว่า Jurassic World ที่มีจุดประสงค์เพื่อตอกย้ำแนวคิดที่ว่าสวนสนุกแห่งใหม่จะมีขอบเขตที่ใหญ่กว่าสวนสนุกแห่งเดิม ไซมอนกล่าวว่าชื่อ park นั้นฟังดูเหมือนเป็นชื่อในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มากเกินไป รวมถึงยังมีความหมายเชิงลบเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปี เก้าสิบสาม และปี เก้าสิบเจ็ด อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีชื่ออื่นๆ ที่ไซมอนพิจารณาจะตั้งให้กับสวนแห่งนี้ โดยที่ปรากฏออกมาก็จะมี Jurassic Island The Lost World Prehistoric World Jurassic Land Dino Island Cretaceous Island Roaming Reptiles และ Dinosphere หรือที่แปลกๆหน่อยก็ Giant Chicken Island ในส่วนต่อมาก็คือที่ตั้งของเกาะ เช่นเดียวกับ Jurassic Park Jurassic World ตั้งอยู่ในเกาะอิสลานูบา ห่างจากคอสตาริกาไปทางตะวันตกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ InGen ได้เช่าเกาะดังกล่าวในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งมีกำหนดจะหมดอายุในปี สองพันแปดสิบเอ็ด ดังนั้นเงื่อนไขการเช่าจึงยังคงเหมือนเดิมเมื่อ InGen กลับมาอีกครั้งในปี สองพันสอง Jurassic World ครอบครองพื้นที่เกือบทั้งหมดของเกาะอิสลานูบา แต่ไม่รวมพื้นที่บางส่วนที่จัดไว้เพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพตามธรรมชาติของเกาะ ในบางกรณีพื้นที่ Sector ไฟว์ ของเกาะไม่ได้รวมอยู่ใน Jurassic World เนื่องจากไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวใดๆที่จะสร้างขึ้นที่นั่น อย่างไรก็ตาม พื้นที่ดังกล่าวยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ Jurassic World เป็นทั้งสถานที่ให้การศึกษา ความบันเทิง และการวิจัยที่ทันสมัยที่สุด และยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก เวลาเปิดทำการก็คือ แปดโมงจนถึง สี่ทุ่ม และมีเครื่องเล่นอย่างน้อย ยี่สิบ เครื่องให้บริการตลอดเวลาที่กำหนด สวนสนุกแห่งนี้แบ่งออกเป็น หก โซน ที่จะไล่ไปตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ถูกกั้นด้วยสิ่งกีดขวาง และเทคโนโลยีรั้วไฟฟ้า เรามาดูรายละเอียดของสิ่งอำนวยความสะดวกภายใน Jurassic World ทั้งหมดนี้กันครับ Sector หนึ่ง ท่าเรือเฟอร์รี่ เป็นท่าจอดเรือที่ทำการส่งผู้โดยสารมายัง Jurassic World นักท่องเที่ยวจะถูกนำไปยังเกาะด้วยเรือขนาดใหญ่ เรามาดูโครงสร้างของมันกันครับ เรือลำนี้จะมีสองชั้น สีของเรือจะคล้ายกับสีของสวนสนุก เรือจะเป็นสีขาวมีเส้นเป็นสีน้ำเงิน ด้านหลังของเรือจะมีโลโก้ของสวนสนุกติดอยู่ โดยที่ท่าเรือจะตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของปลายสุดด้านใต้ของเกาะ เนื่องจากเรือจะมาจากทางตะวันออก จึงต้องแล่นเรือรอบเกาะเพื่อขึ้นฝั่ง โมโนเรลเป็นยานพาหนะหลักใน Jurassic World เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงสวนสนุกที่ท่าเรือข้ามฟาก โมโนเรลจะพานักท่องเที่ยวไปยังสายหลัก นอกจากนี้ยังสามารถพาแขกไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดในสวนสนุกได้ โดยก่อนจะเข้าไปยังสถานที่หลักของเกาะจะต้องผ่านประตู Jurassic Park Gate ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ภายในยังมีสถานีโมโนเรลอีก สิบสอง สถานี และรถโดยสารจะออกจากสถานีทุกๆ ยี่สิบ นาที และนี่จะเป็นรายชื่อสถานที่ที่ทางผมเอามาครับ สนามกอล์ฟไม่เคยปรากฏในภาพยนตร์เลย การมีอยู่ของสนามกอล์ฟแห่งนี้ได้รับการพิสูจน์โดยแผนที่ Jurassic World อย่างเป็นทางการ จะตั้งอยู่ทางใต้ของถนนหลัก สวนพฤกษศาสตร์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใน Jurassic World ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะอิสลานูบา มีพืชในยุคจูราสสิกเกือบ สองพัน ชนิด แทบทุกอย่างในสวนพืชแห่งนี้เป็นอาหารของไดโนเสาร์อย่างน้อยหนึ่งตัวในสวนสนุก อุโมงค์บำรุงรักษา เป็นระบบถนนใต้ดินขนาดใหญ่ที่ขุดไว้ใต้เกาะนูบา อุโมงค์เหล่านี้ใช้สำหรับขนส่งสัตว์และเคลื่อนย้ายยานพาหนะ ตัวอุโมงค์นั้นจะเชื่อมต่อกับกรงและอาคารบำรุงรักษาทั้งหมด ทำให้สามารถเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งในอุทยานได้อย่างรวดเร็ว อุโมงค์บนเกาะนูบาอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกัน โดยที่อุโมงค์เหล่านี้จะต้องมีขนาดใหญ่พอที่พนักงานจะขนย้ายสิ่งของได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะเดินทางจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะไปยังบริเวณใจกลางเกาะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรงไดโนเสาร์ แม้จะมีโครงสร้างใต้ดิน แต่สัตว์ต่างๆก็ยังเข้าถึงได้ ดังเช่นกรณีที่แบริโอนิกปรากฏตัวออกมาในบังเกอร์ของหอวิทยุ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สามารถเข้าถึงได้ ซึ่งเป็นอาคารที่ยังคงเชื่อมต่อกับอุโมงค์หลังจากผ่านไป ยี่สิบ ปี ในที่แห่งนี้ยังมีถังเก็บน้ำ รถบรรทุก สายเคเบิล ท่อ และอื่นๆ ไว้สำหรับเจ้าหน้าที่อีกด้วย Sector ทู สถานีตรวจสอบอากาศ เป็นสถานีตรวจวัดและพยากรณ์สภาพอากาศบนเกาะอิสลานูบา สร้างขึ้นระหว่างปี สองพันสอง ถึงปี สองพันห้า และถูกทิ้งร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดของ Jurassic World ป่าไผ่เป็นเส้นทางที่สร้างขึ้นเองผ่านป่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นใหม่บนเกาะแห่งนี้ เส้นทางนี้ยังสามารถเข้าถึงได้สำหรับผู้พิการอีกด้วย และเปิดให้บริการเข้าชมตั้งแต่เช้าจนถึงดึก ป่าแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง เอเคอร์ และเป็นที่อยู่อาศัยของไดโนเสาร์เจ็ดสายพันธุ์ กระเช้าลอยฟ้า เป็นเครื่องเล่นที่คุณจะได้นั่งกระเช้า เมื่อผ่านไป สาม ปีจากเหตุการณ์ในภาคแรก กระเช้าลอยฟ้ายังคงใช้งานได้ แม้จะถูกทำลายโดยดาเลียสและเบนก็ตาม เนื่องจากมีแผงโซลาร์เซลล์ ตัวกระเช้าจึงยังคงใช้งานได้ แม้ว่าไฟฟ้าในสวนสนุกจะดับไปแล้ว จุดชมวิว เป็นจุดท่องเที่ยวที่ด้านบนสุดของกระเช้าลอยฟ้า ซึ่งผู้คนสามารถเล่น hang glider ได้ จุดชมวิวนี้พบเห็นครั้งแรกใน Jurassic World Camp Cretaceous ซึ่งเป็นที่ที่ฝูงไดโมโฟดอนมาทำรังหลังจากที่ Jurassic World ปิดตัวลง แต่หกสหายนูบาก็ได้มายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อค้นหาอุปกรณ์ที่จะใช้เป็นใบเรือสำหรับแพ แต่นั่นเองก็ทำให้พวกเขาพบกับเรือยอชต์ของมิดและทิฟนอกชายฝั่งแทน ต่อมาจุดชมวิวนี้ก็ถูกทำลายโดยดาเลียสและเบนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสกอร์เปียนเล็ก เดเนียลเพนเฮาส์เป็นสถานที่บนเกาะนูบาที่ปรากฏในซีซั่นที่ สาม ของ Jurassic World Camp Cretaceous เพนเฮาส์แห่งนี้เป็นของเดเนียลคอน เคยถูกเคนจิและเพื่อนๆเข้ามาใช้เป็นที่พักในช่วงหนึ่ง เพนเฮาส์แห่งนี้เป็นจุดที่กลุ่มเด็กๆ ถูกโมโนโลโฟซอรัสโจมตี เมื่อเดเนียลกลับมายังเกาะเพื่อจับไดโนเสาร์หลายตัวให้กับไบโอซิน และทำข้อตกลงกับลูอิส ดอตสัน เขาจึงใช้เพนเฮาส์ดังกล่าวเป็นฐานปฏิบัติการ เพนเฮาส์แห่งนี้น่าจะถูกทำลายระหว่างการปะทุของภูเขาไฟซีโบ Sector ทรี Main Street หรือถนนสายหลัก เป็นถนนที่รวมร้านค้า ร้านอาหาร และสถานบันเทิงต่างๆไว้มากมาย ตั้งแต่ทะเลสาบ Jurassic World ไปจนถึงศูนย์นวัตกรรม รถไฟฟ้าโมโนเรลจะพานักท่องเที่ยวจากท่าเรือไปยังศูนย์นวัตกรรมโมโนเรลเป็นที่แรก จากนั้นจึงจะถึงถนนสายนี้ เป็นส่วนแรกของสวนสนุกที่พวกเขาจะได้พบเห็น ถนนหลักจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆของสวนสนุก สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะตั้งอยู่บนถนนสายหลักนี้ เช่น The Samsung Innovation Center Tyrannosaurus Rex Kingdom Pterosauria The IMAX Experience และ Gentle Giants Painting Zoo นอกจากนี้ถนนสายนี้ยังมีร้านค้าอีก สามสิบเจ็ด ร้าน ร้านอาหารนั่งทานอีก สิบสอง ร้าน และคาเฟ่อีก แปด ร้าน Jurassic World Lagoon เป็นทะเลสาบบนเกาะนูบาที่สร้างขึ้นเพื่อโมซาซอรัส ทะเลสาบแห่งนี้มีน้ำทั้งหมด สาม ล้านแกลลอน Jurassic World Lagoon ถูกสร้างขึ้นในช่วงระหว่างการก่อสร้าง Jurassic World โดยจะมีโมซาซอรัสอาศัยอยู่ตรงจุดดังกล่าว มีการสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขึ้นรอบๆทะเลสาบ เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมสามารถมองดูโมซาซอรัสที่อยู่ใน Jurassic World Lagoon ได้อย่างใกล้ชิด และปลอดภัยในหอสังเกตการณ์ใต้น้ำ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงให้อาหารโมซาซอร์โดยนั่งบนแท่นเหนือทะเลสาบ จากนั้นแท่นจะเลื่อนลงมาเพื่อให้อาหารทำให้ผู้ชมมองเห็นแบบใกล้ชิดมากๆ ศูนย์นวัตกรรมของซัมซุงเป็นอาคารหลักบนถนนเมนสตรีทของ Jurassic World โดยมีสถานที่ท่องเที่ยวในสวนสนุกเล็กๆ เช่น ทัวร์นำเที่ยว การขุดโครงกระดูก โฮโลสเคป และห้องทดลองการสร้างแฮมมอนด์ โดยโครงสร้างนี้มีพื้นที่รวม สองหมื่น ฟุต และประกอบไปด้วยนิทรรศการแบบโต้ตอบมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศูนย์ดั้งเดิมใน Jurassic Park เรามาชมรายละเอียดสถานที่ด้านในนี้กันดีกว่าครับ Hammond Creation Lab คือห้องทดลองที่ Masrani Global Corporation สร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่สำหรับ Jurassic World ไดโนเสาร์ สองถึงห้า ตัวจะเกิดที่ห้องทดลองนี้ทุกสัปดาห์ รวมแล้วไดโนเสาร์ทั้งหมดจะมี สองร้อยห้าสิบ ตัวถูกสร้างขึ้นที่นี่ นักท่องเที่ยวที่มาสวนสนุกสามารถชมส่วนหนึ่งของห้องทดลองผ่านผนังกระจกได้ ในส่วนแหล่งท่องเที่ยวและทางเข้า นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปใน Creation Lab ได้จากโถงหลักของซัมซุง ด้านหน้าทางเข้าจะมีรูปปั้นอนุสรณ์ของ John Hammond ตั้งอยู่ หลังจากเดินผ่านรูปปั้นแล้ว นักท่องเที่ยวจะพบกับไทม์ไลน์ที่แสดงประวัติศาสตร์โดยย่อ รวมถึงประวัติของ John Hammond และการเปิดตัว Jurassic World จะอยู่บนไทม์ไลน์นี้เช่นกัน เมื่อผ่านจุดดังกล่าวแล้ว นักท่องเที่ยวจะเข้าสู่ห้องทดลองการสร้างสรรค์ นอกจากนี้ทางนักท่องเที่ยวที่มายังสามารถชมนักวิทยาศาสตร์ทำงานผ่านผนังกระจก บางครั้งนักวิทย์จะตอบโต้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อีกด้วย ภายในห้องดังกล่าว นักวิทยาศาสตร์จะทำการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ และจะถูกจัดแสดงตามลำดับขั้นตอนในการโคลนนิ่ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับชม และนี่จะเป็นลำดับขั้นตอนในการโคลนนิ่ง extraction ส่วนแรกของพื้นที่นี้จะถูกเรียกว่าการสกัด โดยมีนักวิทยาศาสตร์หญิง สาม คนและชาย สาม คน ทำงานอยู่ในส่วนนี้ ผนังด้านหลังทั้งหมดของห้องนี้จะถูกปิดด้วยตู้ที่เก็บชิ้นส่วนของอำพันเรืองแสง นักวิทย์ที่อยู่ในห้องจะทำการตรวจสอบอำพันที่มียุงโบราณ และขั้นตอนแรกเกี่ยวข้องกับการสกัด ดี เอ็น เอ โดยเจาะรูในอำพันไปทางช่องท้องของแมลง โดยใช้ปิเปตดูดเลือดไดโนเสาร์ที่มี ดี เอ็น เอ ออกมาจากยุง ในส่วนพื้นที่ที่สองจะมีชื่อว่าการเรียงลำดับ เครื่องเรียงลำดับไอออนโปรตอนจะใช้สลับเรียงลำดับ ถอดรหัสและทำแผนที่โมเลกุล ดี เอ็น เอ เนื่องจาก ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นั้นมีอายุมาก จึงทำให้จีโนมหลายส่วนสูญหายไป ช่องว่างเหล่านี้จะถูกเติมเต็มด้วยลำดับที่คล้ายกันจากสายพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์ เช่น นก และจระเข้ โดยจะใช้ Hammond เอ็กซ์ บี ยี่สิบ ที่สามารถถอดรหัสและแก้ไขจีโนมของสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ในส่วนต่อมาคือ Assembly จีโนมที่สร้างขึ้นใหม่จะถูกใส่เข้าไปในไข่ของ host เทียม ซึ่งจะถูกสังเคราะห์ขึ้นมา จากนั้นโปรตีนสังเคราะห์จะช่วยให้ host ได้รับสารอาหารเพียงพอตลอดการตั้งครรภ์เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้หลายสัปดาห์จนกระทั่งฟักออกมา Hatchery ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์จะถูกใส่เข้าไปในไข่ เพื่อให้ไข่โตเร็วขึ้น ไข่จะถูกดูแลและถูกเก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่จำลองมาจากรังของแม่ จนกระทั่งพร้อมสำหรับการเพาะเลี้ยง Nursery เมื่อไดโนเสาร์ฟักออกมาแล้ว พวกมันจะถูกส่งไปที่สถานรับเลี้ยง และจะได้รับการดูแลจากนักพฤติกรรมวิทยาไดโนเสาร์จนกว่าพวกมันจะมีอายุมากพอที่จะวางไว้ในแหล่งท่องเที่ยวตามจุดของมัน Draw a Dino และ มิสเตอร์ ดี เอ็น เอ Meet and Greet Holoscope คืออุปกรณ์ในศูนย์นวัตกรรมแห่ง Jurassic World ที่ใช้ในการสร้างภาพโฮโลแกรมของสัตว์ในขนาดตัวจริงๆ Sector โฟร์ Gallimimus Valley เป็นที่อยู่ของแกลิไมมัสและแอดมอนโตซอรัสในสวนแห่งใหม่นี้ ตัวของพวกแกลิไมมัสเองก็จะมีความอิสระจึงสามารถวิ่งเล่นไปทั่วถิ่นที่อยู่อาศัยของมันได้ พวกมันชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงและกินพืชที่อ่อนนุ่ม และในฉากนี้จะเห็นรถ Stadler Puch Pinzgauer เจ็ดร้อยสิบสอง เอ็ม Gyrosphere คือเครื่องเล่นรูปแบบทรงกลมใน Jurassic World ที่จะพานักท่องเที่ยวผ่าน Gyrosphere Valley ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีไดโนเสาร์มากกว่า สามสิบ สายพันธุ์ ตั้งแต่แองคิโลซอรัส อัปโตซอรัส พาราซอโรโลฟัส ซิโนเซราทอปส์ สเตโกซอรัส และไทรเซราทอปส์ ไจโรสเฟียร์สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้า ไมล์ต่อชั่วโมง และมีจอคอมพิวเตอร์ในตัว เพื่อระบุข้อมูลของพวกไดโนเสาร์ที่สามารถมองเห็นได้ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรังควานจากสัตว์ ยานพาหนะจะถอยหลังไปโดยอัตโนมัติ ไปยังระยะที่ปลอดภัยหากเข้าใกล้สัตว์มากเกินไป แถมยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยป้องกันไม่ให้พวกสัตว์สังเกตเห็น เดินเพ่นพ่านโดยไม่ต้องใช้กรง ตามที่จิมมี่ ฟอลลอนกล่าวไว้ ในวิดีโอคำแนะนำเกี่ยวกับไจโรสเฟียร์ กระจกของมันสามารถหยุดกระสุนขนาด ห้าสิบ ลำกล้องได้ และสามารถปกป้องพิษของไดโลโฟซอรัสได้อีกด้วย ไจโรสเฟียร์ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีใหม่ เพื่อพัฒนาการทัวร์ชม และให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆมากขึ้น โดยไม่มีอันตรายร้ายแรงใดๆ ไทรเซราทอปส์ Territory คืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวจาก Jurassic World และเป็นที่อยู่ของไทรเซราทอปส์ มีการให้อาหารทุกๆ สอง ชั่วโมง Sector ไฟว์ กรงนก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเกาะที่เป็นที่อยู่ของเทอโรซอร์สายพันธุ์ต่างๆ ได้แก่ไดโมโฟดอน และเทอราโนดอน พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกจัดสรรให้เป็นโดมหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งทำให้เทอโรซอร์ทั้งสองสายพันธุ์นี้มีพื้นที่ที่กว้างขวางในการบิน แต่ก็ยังคงถูกจำกัดเอาไว้ มีพื้นที่ สี่แสนสามหมื่น ตารางฟุต กรงนกถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ โดยถูกสร้างขึ้นรอบๆแม่น้ำหลายสาย ซึ่งมีแหล่งอาหารนั่นก็คือป่าสำหรับเทอโรซอร์ที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนั้น แคมป์ครีเทเชียสเป็นค่ายฤดูร้อนที่สร้างขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะอิสลานูบา เป็นส่วนหนึ่งของสวนสนุก Jurassic World ค่ายนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นค่ายพักแรมตามฤดูกาลที่เด็กๆ จะเข้าพักพร้อมกับเรียนรู้เกี่ยวกับสวนสนุกและไดโนเสาร์ ยานพาหนะที่ใช้ในค่ายจะมีสีสันและโลโก้ที่แตกต่างจากส่วนอื่นๆ ของสวนสนุก โดยส่วนใหญ่จะเป็นสีที่ฉูดฉาด และเน้นไปที่สีแดงแทนที่จะเป็นสีน้ำเงิน ค่ายนี้ชวนให้ย้อนกลับไปนึกถึง Jurassic Park เวอร์ชันดั้งเดิม ในช่วงฤดูร้อนของปี สองพันสิบห้า เด็ก หก คนจะได้รับโอกาสเข้าร่วมค่ายโดยวิธีต่างๆ หนึ่งในนั้นคือ ดาเลียส ที่ได้เข้าร่วมจากการเอาชนะเกม วี อาร์ ที่ต้องหลบหนีจากอิสราซอนา ส่วนเด็กที่เหลือจะเป็น วี ไอ พี ลูกของพนักงาน หรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Jurassic World หรืออาจจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย พวกเขาจะกลายเป็นเด็กกลุ่มแรกในโลกที่ได้สัมผัสประสบการณ์ในค่าย อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ใน Jurassic World ทำให้ค่ายถูกทำลายโดย Indominus Rex เป็นไปได้ว่าซากของค่ายอาจถูกทำลายจากการปะทุของภูเขาไฟในปี สองพันสิบแปด จนไม่เหลือร่องรอย ในส่วนค่ายนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ สอง คน นั่นก็คือล็อกซี่และเดฟ ในส่วนของชาวค่ายก็จะมี ดาเลียส บุ๊กลิน เคนจิ แซมมี่ ยัสมินา และเบน นอกจากตัวบุคคลแล้ว ภายในค่ายยังมีสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น Gates Tree Top Cabins Zip Line Genetic Lab Isla Nublar Jungle Gyrosphere Rock Climbing Kayak Ride และ Obstacle Courses ค่ายพักแรมแห่งนี้รายล้อมไปด้วยต้นเรดวูด โดยกระท่อมหลักจะอยู่บนยอดไม้ของต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด โดยที่ต้นดังกล่าวนั้นจะมีลิฟต์ที่ถูกเจาะไว้บนลำต้น มีสะพานเชื่อมกระท่อมเข้าด้วยกัน และมีหลังคากระจกใสขนาดใหญ่ที่บังแสงแดดให้กับระเบียง ภายในกระท่อมมีเตียงสองชั้นหลายเตียง ตู้ปลา โครงกระดูกไดโนเสาร์ บุฟเฟ่ต์ และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ East Dock ท่าเรือฝั่งตะวันออกเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าของ Jurassic Park ดั้งเดิม ก่อนที่เวลาต่อมาจะเป็นของ Jurassic World InGen ได้สร้าง East Dock ในระหว่างการก่อสร้าง Jurassic Park เพื่อเป็นท่าเรือสำหรับขนส่งไปยัง Isla Nublar เพื่อใครที่จำไม่ได้นะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ InGen จำนวนมากออกจากเกาะ โดยผ่านทาง East Dock ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เดนิสจะหนีไปยังที่นั่นก่อนที่สุดท้ายตัวของเขาจะกลายเป็นอาหารของไดโลโฟซอรัส เมื่อเวลาได้ผ่านไป สถานที่แห่งนี้ได้รับการปรับปรุงให้ทำหน้าที่เป็นท่าเรือของ Jurassic World ซึ่งจะปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ในปี สองพันสิบแปด ระหว่างที่ภูเขาไฟซีโบปะทุ North West Dock ท่าเรือตะวันตกเฉียงเหนือเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าของ Jurassic World ท่าเรือแห่งนี้ปรากฏครั้งแรกในซีรีส์ Jurassic World Camp Cretaceous ท่าเรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือถูกสร้างโดย InGen ในระหว่างการก่อสร้าง Jurassic World และถูกใช้ในลักษณะเดียวกันกับท่าเรือทิศตะวันออก ดูเหมือนว่าจุดประสงค์หลักของสถานที่นี้จะเป็นการโหลดและขนถ่ายสิ่งของต่างๆ นอกจากนี้ยังมีจุดเก็บยานพาหนะ เช่น รถบรรทุก รถ เอ ที วี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของสวนสนุกใช้ กรงแรปเตอร์ใกล้กับที่ตั้งเก่าของกรงทีเล็กซ์ สถานที่นี้จะมีแรปเตอร์อาศัยอยู่ สี่ ตัว ในส่วนนี้เองไซมอนได้มอบหมายให้ Security ของ InGen สร้าง arena และ Investigate the Raptor Intelligence โดยที่พื้นที่แห่งนี้ไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวจาก Jurassic World เข้าชม และยังมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Raptor Research Arena ด้วยตัวของไซมอนต้องการตรวจสอบสติปัญญาของ Velociraptor ที่ได้รับมอบหมายให้ InGen Security ภายใต้การดูแลของ Vic Hopkins Raptor Research Arena ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสิบสาม หรือก่อนหน้านั้น โดยน่าจะตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกของเกาะ แบร์รี่และโอเว่นได้รับการว่าจ้างให้ฝึกเจ้าพวกไก่งวงเหล่านี้ โดยที่พวกมันทั้งสี่จะมีชื่อเรียกว่า บู ชาลี เดลต้า และเอ็กโค ในส่วนการฝึกของมันนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และโอเว่นได้สอนคำสั่งให้พวกมันมากกว่า สี่สิบ คำสั่ง ในส่วนโครงสร้างกรงของพวกมันจะมีรูปร่างแปดเหลี่ยม โดยมีทางเดินตัดกันที่ด้านบน ซึ่งมีราวกั้นเป็นขอบ ภายในยังมีรางสำหรับให้แรปเตอร์อยู่ สี่ ช่อง เพื่อความปลอดภัยเมื่อเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีกรงสำหรับหมูที่ใช้ฝึกให้พวกมันอีกด้วย Research Facility สถานวิจัยแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้ใน Jurassic Park ไม่ปรากฏวันที่แน่ชัด โดยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะ แต่ป้ายบอกทางกลับปรากฏอยู่ใน Jurassic World สถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นควบคู่ไปกับอาคาร Jurassic Park หลังอื่นๆ แต่ที่น่าแปลกก็คือ อาคารวิจัยจะตั้งอยู่ไกลจากอาคารอื่นๆ ที่อยู่ตรงกลางมากกว่า และไม่มีใครทราบการใช้งานที่ชัดเจน อาคารดังกล่าวถูกทิ้งร้างจากเหตุการณ์ใน Jurassic Park และอาจถูกรื้อถอนไปแล้ว อย่างไรก็ตามป้ายดังกล่าวยังคงตั้งตระหง่านอยู่เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี และถูกทำลายจนหมดจากการปะทุของภูเขาไฟ Visitor Center สามารถย้อนกลับไปฟังจากคลิปเก่าได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ part แรกก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะมาต่อให้ เพื่อใครสงสัยว่าช่วงก่อนหน้านี้แอดหายไปไหน ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงสองอาทิตย์ก่อนนั้น ตัวของผมนั้นติดธุระสำคัญมากที่ต้องไปทำ แล้วก็ดวงซวยครับ อาหารที่กินเป็นพิษ แอดเลยปวดท้องมากเลยไม่ได้ทำคลิปที่บอกอะไรให้กับแฟนๆเลย แต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ก็จะรีบทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ทดแทนช่วงที่ไม่สบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ